นี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้กับหลานน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
อ่ะ คุณ ภาวุผู้พีวัต เสียงแตกแบบ blues กับ overdrive ต่างกันยังไงครับ มันก็คืออันเดียวกันนะ มันก็คืออันเดียวกัน มันคืออันเดียวกันแต่ คือการแตกเนี่ยฮะ คือการ break up หรือการ crank หรือการอะไรมันจะมีอยู่2อัน มันจะมี2อันก็คือ เขาเรียกว่า crank ที่ภาค pre ภาค pre ก็คือเหมือนกับเราเหยียบก้อนอะ ก้อนนี่คือ pre นะมันก็คือ pre นั่นแหละเสียงไดเสียงอะไรพวกนี้มี pre ก็คือ เราเปิด amp แค่ไหนก็ได้ เอา amp 500 วัตต์มาเปิดจิ๊ดเดียวพอแล้วก็บิด gain ให้มันแตกนั่นเนี่ยนั่นคือแตกจาก pre เฉยๆอีกอันนึงก็คือเป็นแตกจาก power power ก็คือบิด ให้มันแตกอ่ะเหมือนคนก็อาจจะเรียกว่าแตกตู้หรืออะไรก็ได้ เวลาบิดให้มันแตกแล้วตอนนี้มันจะแตกจากจริงๆมันไม่ได้แตกมันจะมีเสียงคึดคึดคึดจากดอกลำโพง มันจะเหมือนแตกแบบปลายๆอ่ะนึกออกว่าที่เขาบอกว่าเสียงหลอดจะเสียงแตกปลายปลายอะไรเงี้ยมันจะมาจากคึดคึดคือที่มัน เนี่ยคือมันจะ clean แหละแต่ว่าดีดแรงๆแล้วมันจะฟึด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 มันมาจากดอกลำโพงที่มันขยับ คือผมจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมจะพยายามให้อธิบายให้คนเข้าใจตลอดก็คือเปรียบเทียบกับ นึกถึงรถกระบะแว้นตุบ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 ที่มันชอบวิ่งผ่านอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าผมถามว่าทำไมเขาต้องเปิดดัง เขาไม่ได้จะโชว์เครื่องเสียงหรอกอาจส่วนหนึ่งอาจจะโชว์แต่ว่า เวลามันเปิดดังๆเนี่ย ดอกลำโพงมันขยับพืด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 เคยดูรูปดอกลำโพงไหมมันจะพืดพืดขยับใช่ไหมนั่นแหละมันคือ break up มันพืดพืดพืดแล้วมันจะเป็นเสียงแบบเสียงตด แบบนี้มันจะแผลบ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 เนี่ยนั่นแหละมันคือเสียงพอเวลาคู่กับเสียงโน้ตที่มันอุมัน มันจะไม่ใช่วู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 เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันดอกมันขยับเนี่ยจะพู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 เนี่ยมันจะมีเสียงตรงนี้ด้วยฉะนั้นกีตาร์ก็เหมือนกันพอเวลามัน break up เนี่ยเวลาเราดีดแรงมันจะพูดฟืดฟืดเวลาดีดเบาก็จะฟูฟูจู้จู้จู้เฉย ฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเรื่องดีดเบาดีดแรงอะไรคือถ้าคนเล่นไม่เล่น crank amp มันก็จะไม่ค่อย get ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันคือลักษณะนี้คือแตกมันมี overdrive หรือว่า เสียงแตกที่เรา overdrive หรือจะแตกเนี่ยมันคือมีสองแตกอะ แตกสองอันถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเราต้องการแตกจากไอ้นี่มากกว่าจากดอกลำโพงมากกว่าหมายถึงว่ากระเพื่อมจากลำโพงมากกว่าเพราะว่าไอ้เสียงที่เป็น overdrive จาก pre เนี่ยเราใช้ก้อนเกอร์เลยแตกได้ แต่งเติมมาได้แต่ก็นั่นแหละก็เป็นผลพวงคือพูดง่ายๆก็คือมันจะแตกจาก pre ก่อน ส่วนใหญ่มันจะแตกจาก pre ก่อนอาจจะเสมอจะใช้มันจะต้องจะใช้คำว่าเสมอ แตกจาก pre ก่อนเสมอแล้วมันค่อยไปแตกที่ power มันก็เลยบางทีมันก็เหมือนกับเราเปิดไอเอฟเฟกแบบ แล้วเราบิด gain สุดอ่ะมันจะแฟ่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 มันจะไม่เพราะใช่ไหมถ้าเราเปิด แอมไม่เยอะแล้วเปิด gain เยอะอะไรเงี้ย
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ